อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้อยากมาฝากให้กับตำรวจ ที่เป็นรุ่นน้องๆนะครับของ ผู้กำกับโจ้กันทุกคนนะ อย่าลืมดูแลเขาดีๆนะ โจโจ้เนี่ย นะ ทุกคนต้องดูแลโจโจ้ดีๆนะ เพราะขนาดผบตรยังเอ็นดูเลยนะ โจโจ้นะครับ แล้วก็มีนักข่าวช่องสามนะเมื่อเช้านะออกมา บอกกับประชาชนว่า โจโจ้เนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าไปอยู่ใน ที่ขังนะเหมือนกับคนอื่นนะ จะได้ไปนอนในห้องแอร์ งั้นพี่ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับตำรวจชั้น เล็กๆทุกคนนะครับอย่าลืมดูแลโจโจ้กันดีๆนะ เดี๋ยวอาจจะมีปัญหานะ เพราะโจโจ้นี่แบ็คดีจริงๆนะครับ หรือมีรูปนะที่กำลังส่งกันในโซเชียลมีเดียนะ มีตำรวจนะ ตะเบะ ตะเบะนะ ฆาตกรโจโจ้ ฆาตกรโจโจ้ แล้วท่านนายก หรือพวกผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยหรือผบตรเองเนี่ย ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าประชาชนมันจะอะไรกันนักหนาวะ นะ จะอะไรกันนักหนาไม่พอใจอะไรกันมั่งเนี่ย นะ ก็ ไม่พอใจตรงนี้ครับ กับสิทธิ์ที่ คนที่มีอำนาจคนที่มีตังค์คนที่มีพรรคพวกเนี่ย ได้มากกว่าพวกเรา คิดดูสิ เอาสองคดีมาเทียบกันนะ โจโจ้ กับพวกเยาวชนที่ออกไป ประท้วงเพื่อ ความเท่าเทียมของประชาชนไทย นะ ผมไม่ได้บอกว่า น้องที่ออกไปประท้วงเนี่ย เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะ แต่อย่างน้อยการทำผิดกฎหมายเขาเนี่ยเขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง กับชีวิตคนธรรมดาของประเทศไทย แต่โจโจ้เนี่ย เขาออกไปดับชีวิตของคนไทยเลย แต่ดูการ ที่ไม่เท่าเทียมกันนะ เราก็เห็นคลิปนะที่ เพนกวินเนี่ยคุณจะชอบหรือไม่ชอบเพนกวินเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณนะผมไม่มีความรู้สึก ซ้ายหรือขวาเกี่ยวกับคนคนนี้ แต่ผมก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ย เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เพนกวินไม่เคยฆ่าใครตายนะ รุ่งไม่เคยฆ่ารุ้งไม่เคยฆ่าใครตายนะ ไผ่ดาวดินก็ไม่ฆ่าคนตายนะเราจะไม่เห็นด้วยกับการเมืองของเขา แต่น้อยเขาก็ไม่เคยเอาถุงพลาสติกเนี่ยมา ฆ่าคนตาย นะครับ แต่เวลาตำรวจจับพวกเขาเนี่ย ใช้ความรุนแรง โยนเข้าไปใน หลังนะครับรถเก็บนักโทษ อย่างรุนแรง มีคลิปออกมาว่าตำรวจทำร้ายร่างกายเพนกวิน ในคุก แต่โจโจ้เหรอ โจโจ้เหรอ ตะเบะ ครับท่าน ครับท่านโจ เข้าไปกอด ให้อยู่ในห้องแอร์ นะ ให้มาแก้ตัวต่อหน้าสื่อ ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ไม่มีเจตนาเลยครั้งแรกครับโอ้โห แปลว่าโจ้นี่ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ดับชีวิตคนด้วยถุงพลาสติกแต่มีฝีมือขนาดนั้นนะ คือรู้ว่าเอาถุงเข้าไปแล้วเนี่ยต้องไปบิดหลังอีกนะ แปลว่าโจ้เนี่ย นะเป็นคนที่เก่งมาก ไหวพริบดีมาก หรือได้ดูหนังพวกมาเฟีย นะกันอย่างเต็มที่เลย เพราะการกระทำของเขาเนี่ยถ้าเป็นครั้งแรกจริงนะอย่างเขาพูดนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ เก่งมาก คนนี้มีพรสวรรค์ในการฆ่าคนจริงๆ มีไหม นักโทษที่โดนจับเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วได้โอกาสใช้โทรศัพท์ แก้ตัวตัวเองกับประชาชนมีไหม เออแล้วทำไมผบตรไม่ให้อีกห้าคนก็ออกมาแก้ตัวด้วยล่ะ ใช้โทรศัพท์ด้วยล่ะ ผมยังไม่เคยให้ เห็นตำรวจให้โอกาสนี้กับพวก ที่ออกไปประท้วงแล้วโดนจับเลยนะ ว่าเขาได้โอกาสออกมาอธิบายให้ประชาชนฟังไหม ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วโดนจับเนี่ยมันเป็นยังไง ตะเบะ โจโจ งั้นท่านนายกครับผบตรครับผู้ใหญ่ในเมืองนี้ทุกคนเนี่ยมันไม่ต้องคิดมากหรอกครับว่าทำไมคนเขาไม่พอใจเขาไม่สบายใจเขาไปประท้วงกันเขาด่าพวกคุณกันทุกวันนะ เพราะเขาเห็นด้วยกับตา กับการกระทำหรือพฤติกรรมของผู้ใหญ่ ของ วี ไอ พี ของตำรวจ และจะมาด่าพวกเราได้ยังไง ก็มันเป็นพฤติกรรมของพวกคุณน่ะ ที่ทำให้เราต้องด่าที่ทำให้ทอมต้องขี้บ่นน่ะ ผมได้ฟังพี่ชูวิทย์นะ ผมเป็นคนที่นับถือคุณชูวิทย์นะเราเป็นเพื่อนกัน นะผมชอบเวลาไปนั่งกับพี่ชูวิทย์เนี่ย นะขำจน ท้องแตกเลยอะ แกเป็นคนพูดตรง สิ่งที่แกพูดขึ้นมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องที่ตำรวจ กินกันโกงกัน แบ่งกัน นะลูกน้องรายเล็กต้องเก็บเงินเพื่อส่งไปให้ ตำรวจผู้ใหญ่เนี่ย ว้าว ตกลงเรามีคณะตำรวจหรือมีคณะแก๊งมาเฟียกันเนี่ย มันไม่น่าเชื่อนะพี่ชูวิทย์เขาบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเขาต้องเอาซองไปยัดให้สองหมื่นหมื่นสามหมื่น อ่ะใครจะด่าพี่ชูวิทย์ก็ด่าไปผมขอเป็นคนหนึ่งที่ไม่ด่ากันแล้วกันเพราะอย่างน้อยเขาเป็นคนที่ออกมาพูดความจริงให้เราฟัง แต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ย หลายคนก็ชอบบอกผมว่าแล้วคุณทอมไม่รู้แล้วผมทราบครับแต่ก็แปลกดีนะ รู้กันหมด มีคนอย่างพี่ชูวิทย์อุตส่าห์ออกมาแฉแล้ว แต่ผมไม่เห็น ทนายก บิ๊กป้อม นะที่เขาดูแลตำรวจโดยตรงนะ หรือผบ.ตรเองเนี่ย แก้ไขปัญหาเลือกมารับเลยว่านี่เป็นปัญหาจริงของตำรวจ มันจะไม่จริงได้ยังไงครับ ก็มีคนชื่อชูวิทย์เนี่ย เขาออกมาบอกเลยอะ ว่าเขาทำอ่ะเขาโดนทำอ่ะ เขาโดนตำรวจเรียกเงินอ่ะ ทำไมไม่ เชิญพี่ชูวิทย์มาอยู่ใน นะระบบนะมาเป็นคณะกรรมการประธานเลยดีกว่า การปฏิรูปตำรวจเพราะอะไรเพราะเขาน่าจะโดนตำรวจมาเยอะ แต่ผมชอบจังเลยอ่ะที่ปฏิเสธกันค่ำๆคูๆอ่ะ ไม่จริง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 ตำรวจไม่ทำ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 อ้าวเวรกรรม ก็มีคนอย่างพี่ชูวิทย์ก็ออกมาสารภาพแล้วอ่ะ ว่าเขาทำอ่ะ เอาไงดี คุณทอมกำลังด่าว่าตำรวจทุกคนเลวเหรอไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย แต่ความรู้สึกของคนไทยตอนนี้ มันหาตำรวจดียากมาก จริงๆแล้ว พูดจากใจจริงเลยนะครับ ผมเห็นใจ เพราะผมก็รู้จักตำรวจดีเยอะ แต่ผมเห็นใจตำรวจดีพวกนี้ เขาไม่รู้จะเอาหน้าเขาเนี่ยไป ไว้ที่ไหน เขาตื่นเช้าขึ้นมาเขาต้องสวมชุดตำรวจ เพื่อจะออกไปรับใช้ประชาชน แต่ไอ้กลิ่นเน่าเนี่ยกลิ่นเน่าที่ไอ้ตำรวจเลวเนี่ย especially นะตำรวจผู้ใหญ่เนี่ย ที่ทำให้กลิ่นเน่าอันเนี้ย นะครับ มันติด ไปกับเสื้อผ้า ชุด ทำงานของตำรวจดีเนี่ย เพราะว่าตำรวจดีเขาก็หมดหวังแล้ว ทำอะไรไปแทนที่มีคนจะให้เกียรติ แทนที่มีคนจะนับถือ กลายเป็น ใส่ชุดตำรวจตอนนี้ ก็พอๆกับใส่ใส่ชุด ผู้ร้ายเลย งั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตำรวจไม่คิดมากนะไม่ต้อง ทำอะไรให้ผมหรอก ไม่ต้องทำอะไรให้ประชาชนนะ ทำให้ตำรวจกันเองเนี่ยแหละนะ ถ้าไม่อยากดูแลพวกเราเนี่ยอย่างน้อยดูแลตำรวจที่เขามีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยสังคมมั่งดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคดีโจ้นี่ที่ผมอดขำไม่ได้นะ คือพอถึงเวลาจริงที่ต้องจับให้ได้ เพราะถ้าจับโจ้ไม่ได้เนี่ย นายกก็ขายหน้าผบตรก็ขายหน้า ตำรวจก็ขายหน้าประเทศชาติก็ขายหน้า เป็นไง ตำรวจไทยเนี่ยเวลาอยากจับใครขึ้นมาจริงเนี่ยอันนี้ตบมือให้นะเก่งชิบหาย จับได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ทุกคนเดากันหมดว่าจับไม่ได้หรอกโจ้วิ่งไปลาวแล้วไปพม่าแล้วไปนู่นไปนี่แล้วเป็นไง จับได้ หรืออาจจะรู้ตลอดเวลาว่าโจ้อยู่ไหนนะ เพราะมีหลายคนก็บอกว่าโจ้คงไปอยู่ในเซฟเฮาส์แล้วก็เตรียมเพื่อจะมาแถลงข่าวนี่แหละ ยังไงก็ได้เนี่ยสุดท้ายแล้ว โจ้โดนจับได้ ก็แปลว่าอะไรแปลตำรวจไทยมีฝีมือในการจับ แต่ทำไมเวลาเป็นลูกคนรวยเนี่ย พูดชื่อเลยนะครับบอสเรดบูล ทายาทกระทิงแดงรวยโกดล้าน ทำไมจับไม่ได้ ทำไมจับไม่ได้ ทำไมจับคนที่ฆ่าตำรวจกันเองไม่ได้ล่ะ เงิน นะมีอดีตผบตรเลยเนี่ย นะไม่ต้องเอ่ยชื่อกันหรอกรู้กันหมดนะ ช่วย ไม่ต้องโกหกกันหรอก ในสังคมเนี่ยเรารู้กันว่าใครช่วย ก็มีอดีตผบตรคนนี้ นะช่วยครอบครัว นะ กระทิงแดง ให้ลูกหลุดออกไปได้ แล้วก็พูดคำเดียวไม่รู้ว่าเด็กนี้อยู่ไหนไม่รู้ว่าเด็กนี้อยู่ไหนผมก็บอกตลอดเวลาอยากรู้ว่าเด็กนี้อยู่ไหนเหรอ ก็ส่งสายลับสายสืบตามแม่เขาไปดิ เพราะแม่เขาไปเจอลูกตลอด แต่จิตหรือเจตนาของผู้ใหญ่ตำรวจ เกี่ยวคดีบอสเรดบูลคืออะไร กูไม่จับ เงินดีกว่า ผลประโยชน์ดีกว่า ช่างแม่งมันชีวิตตำรวจจะตายไป ก็เลยทำให้ผมมาเห็นอะไร ว่าใช้ตำรวจกันเองเนี่ยแหละไม่เป็นห่วงตำรวจกันเอง ตำรวจเลววันนี้ไม่เป็นห่วงตำรวจดีเลย ที่ยังมีอยู่ในตำรวจ ตำรวจไม่เป็นห่วงเลยเวลาคนรวยฆ่าตำรวจกันเอง งั้นผมอยากฝากอะฝากตำรวจดีเนี่ยแหละ มันเป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะที่ไม่ได้ป้องกันเราแล้วนะแต่ป้องกันตัวเองแล้วนะครับ จากตำรวจเลวที่อยู่เคียงข้างคุณ เพราะคนพวกนี้นอกจากเขาทำให้กลิ่นเสื้อผ้าคุณเนี่ยเหม็นนะ ไปด้วยความเลวร้ายนะ ยิ่งทำให้ชีวิตคุณอันตราย เพราะเขาไม่สนใจคุณเลย นะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องตำรวจเลวเนี่ย วันหนึ่งคุณก็มีโอกาส ที่จะโดนประหารชีวิต เหมือนกับห้าคนนี้ ที่ดันไปเป็นลูกน้องตำรวจเลว งั้นถ้าท่านนายกเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะระบบตำรวจไม่ได้ บิ๊กป้อมไม่สนใจเพราะไม่รู้อะไรเลย ก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจดี ที่เป็นห่วง อนาคตของตัวเอง เป็นห่วงชีวิตของตัวเอง ว่าถ้าปล่อยให้มีตำรวจเลวเนี่ยอยู่ในสังคมได้อยู่ใน โรงพักได้เนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่โดนคือใครก็คือคุณเอง โดนด้วยการที่มี วี ไอ พี จะไปชนคุณตายอย่างกับบอสเรดบูล หรือจะมีเจ้านายที่พาคุณไปตกนรกเพราะการกระทำของเขา ประชาชนละคุณทอมต้องทำยังไง ผมพูดจากใจจริงเลยนะ ผมจะแนะนำเลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณโดนตำรวจหยุดนะ สิ่งแรกที่คุณคุณจะทำคืออะไร รีบเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะเปิดสปีกเกอร์ ให้ตำรวจที่กำลังจะมาจับคุณเนี่ยรู้เลยว่าคุณได้ คุยกับอีกคนหนึ่งอยู่ ขอชื่อ ดูตรงป้ายเขาเลย สมมติไปตำรวจตอนนี้มาอยู่ตรงกระจกผมนะ แล้วก็ผมต้องไปแล้วผมจะถามเลย ผมจะโทรหาปุ้ยทันทีเลยให้ปุ้ยรู้ว่าผมกำลังโดนตำรวจอยู่เพื่ออะไรเพื่อมีหลักฐานเขาจะไม่ต้องผมไปอยู่ในห้องขังแล้วก็ทำร้ายร่างกายผม เป็นไปได้ผมจะเปิดวิดีโอเลย ให้รู้เลยตอนนี้ผมกำลังโดนตำรวจ นะ เล่นงานหรือรายงานอยู่ ถ้าตำรวจบอกว่าผมต้องไปโรงพัก ผมจะบอกเลยว่า ผมไม่ไปจนกว่าผมจะนำทนายไปด้วยถ้าบอกคุณไม่มีสิทธิ์ผมจะดื้อเลยนะ ผมจะไม่มีทางไปไหนกับตำรวจ สองต่อสองเด็ดขาด เพราะพฤติกรรมของตำรวจตอนนี้ไม่ให้ความ ไว้วางใจกับผมเลยว่าเขาจะไม่เอาผมไปทำร้ายหรือเอาผมไปฆ่า งั้นผมแนะนำคนไทยทุกคนนะครับบางทีเราต้องป้องกันตัวเราเอง จากสิ่งที่เราเห็นแล้วว่าเขาทำร้ายเรา ถ้าผมพูดอะไรผิดผิดกฎหมายอะไรก็มายืนยันกันผมไม่ไว้ใจคุณผมก็เลยจะสอนประชาชนไทยว่าวิธีที่ดีที่สุดคืออะไรผมไม่ได้หมายความว่า คุณไม่จำเป็นที่ต้องไม่ไป สถานีนะถ้าคุณทำอะไรผิดขึ้นมาจริงนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณควรจะให้ตำรวจนั้นรู้เลยว่ามีคนอื่นเขารู้ ว่าคุณกำลังจะถูกเรียกไป สอง ถ้าเป็นผมนะผมไม่ไปเด็ดขาด ถ้าเขาไม่ให้ผมมีทนายหรือคนอื่นไปด้วย ถ้าเขาไม่ยอมผมจะขับรถกลับบ้านเลย เราให้เขามาจับผมที่บ้านเพื่อให้มีหลักฐาน ว่ามีตำรวจมาจับผม เพราะตอนนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยเนี่ย นอกจากโควิด การบริหารประเทศ ไม่มีฝีมือ ก็คือ มหาอำนาจของตำรวจทหาร วี ไอ พี ผมไม่เคยนึกเลยนะว่าประเทศเราเนี่ย Land of Smile นะจะกลายเป็น Land of Fear ถามจริงๆอ่ะ ผมถามจริงๆนะช่วยตอบผมมาตรงนี้กันเลยนะ วันเนี้ย เจ็ดปีหลังจากมีรัฐบาลอำนาจเนี่ยมหาอำนาจเนี่ยมาดูแลพวกคุณเนี่ย คุณรู้สึกปลอดภัยขึ้นมา ผมถามจริงๆเลยอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องโกงกินอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องอนุนะผมขอถามคำถามทุกคนจะเหลืองแดงสลิ่มควายบนล่างอำมาตย์จน ผมขอถามคำนี้ให้ชัดเจนเลยครับ พวกคุณรู้สึก ปลอดภัยขึ้นไหม ผมตอบคำก่อนเลยนะไม่ ผมคิดว่าทุกวันในประเทศไทยเนี่ยผมต้องมองซ้ายมองขวามองบนมองล่าง ว่าจะมีคนมาทำร้ายผมไหม และถ้ามีคนมาทำร้ายผมเนี่ยจะมีคนมาช่วยดูแลผมไหม คำตอบก็คือว่า ไม่น่าจะเพราะคนที่มาทำร้ายผมเนี่ย ก็คืออำนาจของรัฐนั่นเอง แล้วจะเอาไงกันดี งั้นคุณไม่ต้องคิดมากหรอกคุณจะสนับสนุนใครก็ได้ไม่สนับสนุนใครก็ได้เนี่ยสนับสนุนความรู้สึกของตัวเองก่อน คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นหรือน้อยลง ในประเทศชาติวันนี้ช่วยตอบมาเยอะครับ เพราะผมพูดให้ฟังเลยนะผู้ใหญ่ดู ไลฟ์ผมเยอะ เราไม่ได้มาด่าเขาเราไม่ได้ว่าเขาเราไม่ติเขาเราควรจะมีสิทธิ์ ให้เขารู้ความรู้สึกของเรา งั้นผมขอถามอีกทีแล้วตอบมาเยอะๆนะ วันนี้พวกคุณเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยวันนี้เลยนะ ถ้าเทียบกับ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย คุณมีความรู้สึกปลอดภัย มากขึ้นหรือน้อยลงให้ผู้ใหญ่เขารู้กันครับ แล้วผมก็ขอบคุณนะผู้ใหญ่หลายคนที่ดูรายการผมนะหรือดูคลิปผมเนี่ย เขาก็มาพูดกับผมตลอดเวลานะว่าเออคุณทอมก็พยายามพูดแฟร์ดีนะ พยายามพูดแฟร์ครับ
ฮัลโหล
งั้นสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือสุดคืออะไร
ฮัลโหล ฮัลโหล
เราไม่รู้สึกปลอดภัย
ค่ะ
กับการบริหาร
ค่ะ
ของรัฐบาลนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องฝากกันหน่อยนะครับต้องฝากกันหน่อยนะครับ สำหรับโจ้เองนะ ด้วยความนับถือและเคารพนะครับแล้วก็มีคนใกล้ชิดผมหลายคนที่เป็นคนที่ใกล้ชิดผบตรนะ อย่าทำให้ระบบตำรวจมันเสื่อมกว่านี้เลยครับ ตอนนี้ผมว่ามันตกต่ำซะจน
ได้ อันเดียวกันค่ะ
ไม่รู้มันจะตกต่ำกว่าไหนแล้วครับงั้นอย่าให้ตกต่ำมากกว่านี้คืออะไรหนึ่ง อย่าให้ประชาชนเขาเห็นว่าโจ้เนี่ยได้อภิสิทธิ์
เออเดี๋ยวนะคะ หมาย
นะ
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าบ้านเลขที่อะเหรอคะ
จะมองไงก็ได้เนี่ยคลิปมันชัดเจนนะ เขาฆ่าคน คนนี้จะเลวคนนี้จะดีคนนี้จะค้ายาเสพติดคนนี้จะอะไรก็ได้เนี่ย
คือมันเป็นหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านชวนชื่นกอล์ฟคลับอะค่ะ
เขาก็ไม่ควรจะตายภายใต้มือของตำรวจ ในสถานีตำรวจ
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในสนาม
โจ้ผิดครับ ผมฟันธงเลย
อืมถ้าอย่างนั้นรบกวน search คำว่าสนามเด็กเล่นหมู่บ้านชวนชื่นฟอรัมดูได้ไหมคะ
เพราะตาผมเห็นหูผมฟัง งั้นท่านผบตรครับช่วยกรุณาบอกทุกคนได้ไหมครับที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย
เพราะว่าบ้านพี่อยู่ติดกับสนามเด็กเล่นเลยค่ะ
อย่าให้มีภาพที่มีตำรวจตะเบะโจ้กอโจ้เอาไปนอนในห้องแอร์เนี่ยมันออกมาอีก
ค่ะชื่อคะ ชวนชื่นฟอรัมหรือ
มันเสียหายครับ มันเสียหายกับตำรวจแต่สำคัญกว่านั้นคืออะไรมันเสียหายความรู้สึกของประชาชน ว่าแม่ง
ภาษาไทยได้เลยค่ะ
คนฆ่าคนต่อหน้าประชาชนเป็นสิบสิบล้านคนเนี่ย ยังได้อภิสิทธิ์ขนาดนี้เลย งั้นถ้าเกิดใครถ้าตำรวจคนไหนจะมาจับผมนะ
ได้ค่ะหรือว่าถ้า ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่รีบอะค่ะ
เราต้องเข้าคุกขึ้นมานะอย่าลืมนะผมขอนอนห้องแอร์ด้วยนะครับ
ก็ ชวนชื่นกอล์ฟคลับที่อยู่บางคูรัดก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแกร็บมาถึงเดี๋ยวเขาโทรหาพี่เองแล้วเดี๋ยวพี่บอกทางเอง
ผมขอให้ตำรวจทุกคนตะเบะผมด้วยนะ เพราะถ้าโจ้ได้ผมต้องได้สิ แต่เมื่อผมไม่ได้แล้วเนี่ยเขาช่วยกรุณาอย่าให้โจ้ใหญ่ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโทษนะคะแล้วเดือนหน้าเปิดไหมคะ
ระบบศาล ระบบยุติธรรม
กันยาเปิดไหมคะ
ผู้ชายคนนี้ฆ่าคนต่อหน้าประชาชนนะ สองหนี
อ๋อนวดเท้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ
หนี หนี งั้นก่อนที่จะพิจารณาให้เขา นะครับได้เบลออกมาเนี่ย
อืม
ได้ประกันตัวออกมาเนี่ยคิดกันดีๆเลยครับ ว่าความรู้สึกของประชาชนทั้งประเทศจะเป็นยังไง
อ๋อแต่ว่านวดไทย
ถ้าอีกสองอาทิตย์มีข่าวมาว่า
มีมีแนวโน้มว่าจะมี
โจโจ้ โจโจ้ได้ประกันตัวแล้ว
อ๋อ โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวติดตามค่ะ
โจโจ้ได้ประกันตัวแล้วนะใส่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อ electronic monitoring แล้วไม่ต้องห่วงไม่หายแน่ ไม่ใช่ point ครับ ผมขอถามความรู้สึกของประชาชนอีกคำถามนะครับนอกจากว่าคุณรู้สึกปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยในวันนี้ มีใครที่ดูผมอยู่เนี่ย ควรจะได้ ประกันตัวมาไหม ขอถามเลยครับ โจ้ควรจะได้การประกันตัวออกมาไหม เพราะถ้าโจ้ได้การประกันตัวเนี่ยสองสามอย่างจะเกิดขึ้นเลย เขามายุ่งกับคดีนี้แน่ คนที่ปล่อยคลิปผมไม่รู้ว่าใครปล่อยนะชีวิตอาจจะถูกก็ได้ แต่กลุ่มที่ปล่อยคลิปก็จะอยู่ในภาวะอันตรายทันที เชื่อเหรอว่าคนนี้ถ้าถูกปล่อยมาแล้วเนี่ยจะอยู่เฉยๆผมก็อาจจะอันตรายก็ได้ เพราะผมบอกเลยเออไอ้ทอมนี่มันคือใครวะไอ้ห่านี่แม่งขี้บ่นเกี่ยวกับกูจัง กูจะเอามันคนแรกเลยไอ้อ้วนดำเนี่ย นะพูดอยู่ได้ แต่ถ้าโจ้ถูกปล่อยมาจริงนะครับผมขอพูดคำนี้นะผมไม่กลัว ผมไม่กลัวอันธพาล ผมไม่กลัวอันธพาล นะถ้าผมกลัวผมไม่กล้าพูดกันขนาดนี้หรอกครับ แต่เพื่อความรู้สึกของประชาชนทั้งประเทศ ถ้าโจ้ได้ถูกประกันตัวออกมานะก็ให้มันรู้กันเลย ว่าสังคมเราเนี่ยระบบยุติธรรมเรามันห่วยแตกแค่ไหน นะ ก็ฝากกันหน่อยว่า เนี่ยคุณโบนะบอกว่าไม่มีทางได้ประกันอยู่แล้วโบพี่หวังอย่างสูงสุดว่าไม่มีทางได้ประกัน นะแต่ระบบมันเสื่อมซะจนตอนนี้ พี่ไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วโบ เชื่อไหมเนี่ยมันแย่ขนาดนี้โบพูดถูกไม่ควรจะมีทางได้รับประกันเลย แต่ความรู้สึกตอนนี้มันขนาดไหนว่าคนนี้อาจจะถูกประกันออกมาได้เพราะคนนี้ได้ใช้โทรศัพท์ออกมาแก้ตัวต่อหน้าสื่อ คนนี้ได้นอนในห้องแอร์คนนี้มีตำรวจตะเบะอยู่ งั้นพี่ก็หวังว่าโบถูกนะคะ เรื่องสุดท้ายนะก่อนที่ผมจะอำลาวันนี้นะครับ คนก็ถามผมหลายคนว่าถามจริงๆคุณทอมคุณทอมนี่ขี้บ่นจริงๆบ่นอยู่ได้ วันวันหนึ่งทำอะไรบ้างวะบ่นอยู่ได้ นะเรื่องนี้คุณทอมไม่เห็นเหรอ ว่าเขาออกมาขอโทษแล้วอะโจ้เขาเป็นสุภาพบุรุษแค่ไหน เขาออกมาขอโทษแล้วอะว่าเขาทำผิดเขาอุตส่าห์รับผิดชอบคนเดียวแล้วอะเขาอุตส่าห์ปล่อยให้ลูกน้องเขาได้สบายใจได้ว่าไม่ต้องไปโทษลูกน้องเขาเขาผิดคนเดียวเขาไม่ได้มีเจตนาเขาอยากช่วยให้สังคมไทยไม่มียาเสพติดตกลงคุณทอมเนี่ยนะ อะไรวะชอบให้มีไอ้พวกฆาไอ้พวกฆาตกรค้ายาเสพติดเหรอมีตำรวจอย่างโจ้เยอะเนี่ยดีจะแม่งไม่ต้องมีคนค้ายาเสพติด นะทำไมคุณทอมถึงเป็นคนอย่างนี้ นะ ชอบเข้าข้างคนผิดแต่คนถูกนะวีรบุรุษอย่างโจ้เนี่ย คุณทอมไม่เข้าข้าง เชื่อไหมครับ มีคนที่คิดอย่างเงี้ยเยอะ แล้วคนคนหนึ่งเลยที่ผมตกใจมันคือคนที่ใกล้ชิดกับใกล้ตัวผมมาก นะ แต่ผมก็ไม่ได้ อยากเถียงอะไรกับเขาเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดหมด แต่ผมต้องบอกผบตรครับ สิ่งที่ท่านได้ทำ กับการที่ให้โจ้ออกมาแก้ตัว กับประชาชนเนี่ย ทำให้คนไทยมีความรู้สึกอย่างเงี้ย เยอะมาก ถ้าคนไทยที่รู้สึกอย่างนี้กันนะครับผมขอ ให้ ความคิดอย่างเดียว คุณเห็นกับตาคุณไหมว่าโจ้ทำอะไร ถ้าคุณสนับสนุน สิ่งที่โจ้ทำเนี่ย ก็แปลว่าคุณสนับสนุน ความไม่ปลอดภัย ให้กับประชาชนทั้งประเทศเลย คุณสนับสนุนระบบที่มันเหี้ยม งั้นเราไม่จำเป็นต้องมีระบบศาล ไม่ต้องมีทนาย ไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะตำรวจตัดสินใจได้เลย เป็นทั้งคนจับเป็นทั้งผู้พิพากษาแล้วก็เป็นคนที่เอาชีวิตคุณ ไม่ต้องคิดมากครับ โจ้ผิด คนตาบอดเนี่ย นะ ถ้าวิดีโออันนี้มาให้ดูนะ ผมว่ายังมองเห็นเลย ว่าโจ้ผิด งั้นเปิดตากันได้แล้วครับ ว่า ระบบตำรวจเราเนี่ยคือระบบ ให้อภิสิทธิ์กับพวกที่มีอำนาจให้กับพวกเงิน คนที่ไม่มีตังค์คนที่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ชิบหายกันหมด แล้วคุณทอมออกมาบ่นทำไมเนี่ย คุณทอมก็เป็นคนที่มีอภิสิทธิ์ คุณทอมก็เป็นคนมีตังค์คุณทอมก็มีผู้ใหญ่ ถ้าคุณทอมโดนขึ้นมาคุณทอมก็ไม่ดีใจเหรอ จะได้อย่างนี้มั่งอ่ะ ผมไม่ดีใจครับ เพราะมันจะ always มีคนที่ใหญ่กว่าผม คนที่มีอภิสิทธิ์มากกว่าผม วี ไอ พี กับผม ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยคือคนพวกนั้นแหละ จะมาเล่นผม งั้นถ้าเราไม่เท่าเทียบกันเนี่ยแล้วเรานึกว่าเราใหญ่นะจำไว้เลยนะครับ มันมีปลาที่ใหญ่กว่าเราตลอด งั้นวิธีที่ดีสุดคืออะไร ให้ระบบยุติธรรมเราเนี่ย ไม่ให้โอกาสปลาใหญ่มากินปลาเล็ก แต่ทุกคนควรจะว่ายกันในทะเลเนี่ยด้วยความสบายใจได้ วันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ ขอให้วันที่เสาร์นี้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ